ครับลูกครับท่านนรงค์รุธิการ ผู้ บรรลุธรรม หรือยัง ดับอเนกสัพพยุสุในสมาบัติ
กับอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
วิชาขององค์ ยังไม่บริบูรณ์ นะครับยังไม่บริบูรณ์เนื่องจากว่ายังไม่ได้ เริ่มการอธิบายทางธรรมในเรื่องขึ้นธรรมขั้นตอนนะครับแต่เรื่องของพระสูตรก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะมา
เจ้าค่ะ
สาธยายพระสูตรมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะว่าต้องสาธยายเฉพาะองค์ที่ยังไม่ได้สาธยาย แต่เดี๋ยวองค์ธรรมนี้ก็จะนำ เข้าไปอัญเชิญเข้าไปในระดับที่ มีการ ได้กำหนดขึ้นทำขั้นตอนไว้เลยนะครับก็จะ อัญเชิญเข้าไปเพิ่มเติม ก็เชิญท่านสาธยายเลยครับถ้าพร้อมแล้วสาธุ
ค่ะน้อมกราบขอเข้ามาน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ วิชาจักกวัตถุสูตรข้อที่33ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเมืองมาตุลาในแคว้นมคธณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคจึงตรัสดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย จงมีตนมีเกาะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก็ภิกษุผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเป็นไฉนหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่กายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ข้อที่สองดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ข้อที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ข้อที่สี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็น ธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปในโคจรซึ่งเป็นวิสัยอันสืบมาจากบิดาของตน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายเที่ยวไปในโคจรซึ่งเป็นวิสัยอันสืบมาจากบิดาของตน มารจักไม่ได้โอกาส มารจักไม่ได้อารมณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เจริญขึ้นอย่างนี้ เพราะเหตุถือมั่นธรรมทั้งหลายอันเป็นกุศล น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับก็ บริบูรณ์ด้วยวิชา ของพระองค์ อย่างกวัติสุที่ทำเป็นต่อไม่ทำเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งที่พึ่ง อยู่ ในคำนี้พระองค์กล่าวถึงอะไรครับเป็นหลักใหญ่
พระองค์กล่าว
แต่ตัด อะไรบ้าง
ตรัสให้ ภิกษุทั้งหลายมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งเจ้าค่ะแล้วก็มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอยู่ใน องค์สติปัฏฐานสี่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเจ้าค่ะแล้วก็ ให้เธอทั้งหลาย เที่ยวไปในโคจรเจ้าค่ะ จนตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเจ้าค่ะ
ก็คือให้มีความเพียร
เจ้าค่ะ
นะครับให้มีความเพียรเพื่อ ให้มีสัมปชัญญะเพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติ จึงจะต้องมีความเพียรถ้าขาดความเพียรแล้วก็จะไม่สามารถเดินมรรคได้ บางวิธีไม่สามารถเดินได้นะครับจะต้องมีความเพียร เมื่อมีความเพียรแล้วจึงจะ เข้าสู่ระบบของสติปัฏฐานสี่ได้นะครับเมื่อเข้าสู่ระบบสติปัฏฐานสี่จริงๆก็คือก็เป็นผู้เพ่ง นะเมื่อเข้าไปเพ่งแล้ว จึงมีการ แสดงถึงสภาวะลมมาตาสัพพะสัพพะ ทำให้เกิด สัมปชัญญะเพื่อมีสติ คำว่ามีสัมปชัญญะมีสติตรงนี้ก็เป็น องค์ธรรมที่สามารถกำจัดอวิชชาเพราะฉะนั้นการกำจัดอวิชชาและนั้นจะต้องผ่าน สภาวะของสัมปชัญญะก่อน นะครับสัมปชัญญะก่อนถ้าไม่ผ่านสัมปชัญญะไม่ได้ ต้นมานะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสิ่งที่วงกลมตัดนะครับคือเป็นเรื่องของ สัมปชัญญะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงต้องทำให้เกิดสัมปชัญญะก่อนเพราะฉะนั้นสัมปชัญญะประกอบด้วยอะไร เวทนาสัญญา
เวทนาสัญญาเจตสิก ไม่ใช่เจ้าค่ะไม่ใช่เจ้าค่ะขอมาเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะเจ้าค่ะขอทวนคำถามหน่อยเจ้าค่ะ
สัมปชัญญะประกอบด้วยอะไร
สัมปชัญญะ
มีอะไรบ้างสัมปชัญญะ นี่แหละเวลาปฏิบัติแล้วจะมึนๆนี่แหละ
เจ้าค่ะ น้องกราบสาธุเจ้าค่ะ
จะง งๆเอ๊ะเหมือนรู้เรื่องแต่ไม่รู้เหมือนเข้าใจแต่ไม่รู้เข้าใจเหมือนจำได้แต่ไม่เข้าใจ
เจ้าค่ะ เหมือนจำได้แต่ไม่บางครั้งก็ลืม
เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรมีเวทนา เพราะฉะนั้นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์มีอะไร
อ๋อมีสัญญาเวทนาวิตกเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
สัญญาเวทนาวิตก ถูกไหม พอเป็นสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ยองค์สัญญาเนี่ยพระองค์ไม่ได้ตัดแต่จริงๆเรามีอยู่ด้วยกันนั่นแหละ นะครับแต่พระองค์จะตัดแค่เวทนา ใช่ไหมเวทนาวิตก และองค์สุดท้ายคือปัญญาเพราะปัญญาจะไปรวมกับ
ปัญญาเจ้าค่ะ
สภาวะของสติปัฏฐานสี่ที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องของ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก เมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้วทุกอย่างในระบบจะถูกหมด ถ้าความเห็นผิดอย่างเดียวทุกอย่างผิดหมดเลย ถ้าถูกปุ๊บเขาจะค่อยๆทำให้เกิดความบริบูรณ์บริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ก็จะเกิดปัญญา พระองค์จึงไปเชื่อมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเพราะนั้นองค์สัมมาสังกัปปะ ที่จะบริบูรณ์ได้ นะครับไม่ใช่การดำริกามครับ บางคนไปคิดว่าการดำริกามคือการปิดวาจาเพราะนั้นการดำริวาจาคือการดับด้วยองค์วิตกวิจาร นะนั่นคือกามฉันทะกามพยาบาทเบียดเบียนทั้งหลายแหละ ซึ่งเกิดจาก กรรมทั้งนั้นเลย พอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น สัมปชัญญะขององค์จึงประกอบด้วยเวทนา วิตกแล้วก็ปัญญาสามองค์ธรรมนี้จึงมีกำลังมหาศาลที่จะ กลับเข้ามาสู่ระบบพระองค์ได้ไม่งั้นจะมาไม่ได้เลยนะเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับระบบพระองค์จึงมี สิ่งที่เป็นเกราะ สิ่งที่จะป้องกันทั้งหมดเลย ไม่งั้นจะป้องกันอะไรไม่ได้ พระองค์จึงให้รู้เป็นลำดับเรียนเป็นลำดับเข้าใจเป็นลำดับบรรลุเป็นลำดับว่าอ๋อ องค์ธรรมที่จะทำให้เกิดสมาธิ มีอะไรบ้างองค์ธรรมที่จะเกิด ฌานมีอะไรจะมีสมาบัติมีอะไรแต่เพื่อสมาบัติแล้วจะไปวิโมกข์เหมือนสลับไปสลับมาสลับไป นะครับ เนี่ยแต่องค์ธรรมขององค์ก็จะ คล้ายๆกับย้อนไปแย้งมาย้อนไปเป็นการทดสอบเป็นการรักษาเป็นการปกป้อง สำหรับผู้ที่ไม่รู้คุ้มครองสำหรับผู้ที่รู้และไม่รู้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เพื่อให้เขาเข้าถึงธรรม ที่ยังไม่ถึงแล้วก็รู้ธรรมที่ยังไม่รู้เข้าใจธรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าคุยวันเนี้ยรู้พรุ่งนี้ไม่รู้แล้ว เห็นไหมครับ ดังนั้นธรรมพระองค์ถึงบอกว่า ไม่ใช่ว่าท่านบรรลุแล้วท่านจะรู้เลย
เจ้าค่ะ
ท่านจะเข้าใจหมดเลยไม่มี ท่านจะต้องมาศึกษาเพิ่มเติม มาเรียนรู้เพิ่มเติมทั้งหมด และค่อยๆรู้เรียนรู้ในทิฏฐธรรม เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ง่ายๆเอามายากหมดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เชิญต่อนะต้องพูดต่อที่ต้องการรู้อะไร
ไม่มีเจ้าค่ะอาจารย์
รู้แล้ว ฮะ รู้มาแล้วเหรอเห็นเราถามแล้วตอบได้นะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวดูแต่ละนัยยะเจ้าค่ะอาจารย์น้องกับสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นพระองค์จึงให้มีความเพียรต้องมีความเพียรก่อนถ้าไม่มีความเพียรท่านจะไม่สามารถสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ได้เพราะนั้นการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ที่อยู่ที่ปลายจมูกจึงสำคัญมาก นั่นก็หมายถึงอะไร การที่ท่านจะสำรวมได้ก็คือ อินทรีย์สังวร ในการดับผัสสะในการที่เราจะดับผัสสะทางจักษุ ฆานะชิวหา กายะ ต่างๆในระบบของพระองค์ทั้งหมดก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละ เมื่อมีการบัพพะพวกเขาจะเก็บไปบันทึกไว้ใน มโนก็คือในใจถูกไหมเราจะขึ้นมาในระบบของ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อท่านมาทำสมาธิหรือ วิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยก็จะแสดงรูปให้รู้ นะ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
ขอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่สังวรอินทรีย์สังวรไม่ได้รวบรวม สภาวะ นะครับ ก็จึงต้องมีสัมปชัญญะถ้าท่านขาดสัมปชัญญะปุ๊บ ก็หมายความว่าสัญญาเวทนาวิตกปัญญามีปัญหาทันที นะก็จริงๆของพระองค์จะมีสัญญาเพราะทุกอย่างเนี่ยจะเกิดจากสัญญาหมด ไม่ว่าจะตาย หรือจะนำไปเกิดหรือจะเข้าไปสู่ระบบพระอริยะหรือจะเข้าไปสู่พระนิพพานต้องมีสัญญานำหมด แม้แต่เป็นสัญญาพระอริยะ นะครับต้องมี ยาต้องมีเวทนาเวทนาก็ต้องเป็นของพระอริยะถ้าเป็นของมารก็จะปวดทรมานทนไม่ได้ดิ้นปวดปวดปวด ใช่ไหมสัญญามารเวทนามาร ผู้มีบาป และก็วิตกวิตกก็จะเป็นองค์อนุสันติมารซึ่งจะมีวิจารเข้ามาช่วยแม้องค์วิตกก็จะถูกอ้อมล้อมด้วยองค์วิจารสำหรับอริยะแต่ถ้าเป็นวิตกของมาร ก็ไหลไปตามเข้าทัน เข้าใจไหมอย่างนี้
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะอาจารย์
พอเข้าไปถึงตรงนี้แล้วถึงจะไปทำให้การขับเคลื่อนในการเดินมรรคที่จะไปทำให้สติ ใช่ไหมบริสุทธิ์ได้เพราะนั้นโลมาตาสัพพะก็จะดับได้ แต่เมื่อดับแล้วถึงจะเกิด สติ ที่ไปกำจัดอภิชฌาและโทมนัสนี่คือออกจากองค์ฌานออกจากสมาบัติออกจากวิมุตติ ออกจากวิโมกข์ทั้งระบบหมดแล้วแล้วถึงจะมาพิจารณากายในกายเวทนา คือเป็นจิตธรรมประจำซึ่งองค์ตรัสว่าเป็น ธรรมที่เป็น เรียกว่าอะไรองค์ธรรมนี้มีธรรมเป็น
มีธรรมเป็นเกาะ
เกาะ
มีธรรมเป็นที่พึ่ง
ไม่มี
ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เจ้าค่ะ
สิ่งอื่น เพราะฉะนั้นในธรรมนี้พระองค์จึงไม่ให้ไปนับถืออะไรทั้งสิ้น มีพระธรรมพระองค์เป็นคำสั่งเลย ถ้าท่านยัง ว่าองค์นั้นก็ดีองค์นี้ก็ดียังไปไหว้โน่นไหว้นี่สารพัดเลย ท่านไม่มีทางปฏิบัติธรรมได้เลย เดินมรรคไม่มีทางบรรลุ ใช่ไหมเพราะไม่เชื่ออนุศาสนีปัญญาขององค์ไม่เชื่อธรรมขององค์ไม่เชื่อครูบาอาจารย์ที่เดินทางผ่านมาแล้ว จึงล้มเหลวก็เป็นแถวเลยเนื่องจากไม่รู้จักอภิชฌาและโทมนัสคือความเพลินความยินดีความพอใจไม่พอใจ ก็ถามมันไปสอนมันไม่รู้คืออะไร ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็มาเฉลยให้หลายครั้ง ถูกต้องไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น จึงบอกว่าห่างจากครูบาอาจารย์ไม่ได้ถ้าท่านห่างจากครูบาอาจารย์ปุ๊บ สภาวะผู้เดินมรรคจะเตลิดออกหมด ไม่สามารถสำรวมอยู่ที่ ปลายจมูกได้ ไม่จึงไม่มีการดับผัสสะ จึงไม่รู้จักอะไรเป็นกรรมเก่า อะไรเป็นกรรมใหม่ ก็จะ มั่วอยู่นั่น แม้การเดิน ของมารก็จะพาออกตลอดเวลาให้ท่านมีความเพลิดเพลินมีนันทิ มีนันทิมีความเพลินพอมีนันทิมีความเพลินปุ๊บจะมีเวทนาเมื่อเวทนาปุ๊บสภาวะของตัณหารออยู่แล้ว ใช่ไหมเขาเข้ามาเพียงวินาทีเดียว แป๊บ แป๊บเข้ามาหมดแล้ว นะครับมารผู้มีบาปก็จะเข้ามาโดนจิตลากท่านออกไปความเพลินความพอใจพอเห็นเสื้อโอ้ยเสื้อสวย เห็นรถโอ้ยชอบรถ เห็นทุเรียนอยากกินทุเรียน เห็นไหมเห็นบ้านสวยอยากซื้อบ้าน แต่เมื่อท่านปฏิบัติเข้าใจแล้วโอ้ ทุกอย่างปล่อยหมดแล้วไม่เอา ความอยากหายไปแล้ว เอาละพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มีคำถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าท่านได้ท่องพระสูตร พระสูตรชื่อว่าพระสูตรอะไรครับ
วิชาจักรวัติสูตรเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุก็สำเร็จร่วมบทด้วยดีนะครับ เอาละนะอนุโมทนาสาธุให้กับท่านนฤมล วุฒิการ เป็นแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ